มือบ่สังเกตว่า
สวัสดีครับแฟนคลับเอฟ
ที่เขาอยู่เลย
ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับโอ้ยมวนซืนหัวเซี่ยวอยู่กลางป่ากลางดงครับ ไอ้มอดกะมาครับคำว่าไอ้มอดไอ้มอดนี่ มอดมอดเฮ้ยจังไหนเกาะ ลูกบุสุกคนวางไหนก็หมู่บ้านนี่
อ่ะนักเขียงอยู่ไส
เอามียังคือยังมาหาเขียง
ก็จะซับสไครต์
ซับสไครให้บ่
อืม
โอ
เออผมจะปาด
้ย ซับสไครแล้ววันนี้โอ้ยไอ้มอดสิซับสไครให้แล้ววันนี้โอ้
แข็งไว้
ปาดหนัง
เออว่าเบิ่งว่าสู่ฟังเบิ่งดู
พี่ยังก็
ไอ้หยังก็ว่าหลวงปู่สุขเพิ่นว่าหยังก็เมื่อวานนี่
เอาเจ้าก็ไปน้ำข่อยแม่นติเสียบี้
เอาก็ไปนำแต่ว่าอยากข่อยอยากให้เจ้าเว้า
บ่
อืม แต่เพิ่นบอกเป็นนิทานกล่อมเนาะ
หลวงปู่สุข
คนกำลังสุนหัวป่าอยู่แป๊บนึง
อืม
บัดนี่ไปกราบเราไปอาบน้ำมนต์น้ำเหล้านั่นล่ะเราก็เลย
เออ
นี่มีผู้หนึ่งแหละอยู่หันจักผู้ใดผู้ใด
อืม
อันหลวงปู่เปลี่ยนชื่อให้แน่นั่นน่ะมอดมอดมอดอยู่หันว่านั่นว่า
อืม
เราก็เลยนั่ง
ซื้อ ซื้อเสียบีหึงปลาหึงจังไดนี่นะ
จาก เราก็นั่ง
กูนั่งเด้อ ปาก
เราเลยว่า ไม่ต้องไปเปลี่ยนดอกพะนะ
อืม
มอดน่ะมันดีแล้วว่าสั่นว่า
อืม
หลวงปู่โอเกจิได้พอ
อืม
มึงจะไปเปลี่ยนทำไมหรอ
อืม มันไม่ได้เกี่ยวกับชื่อดอกแต่ว่า เห็นป่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับชื่อแล้วบัดนี้
อืม
เราก็ว่าเราหูจัก ก็ย้อนมอดนี่ละ
เออ
เพราะว่า ได้ยินอยู่ คำมอดคำมอดว่าสั่น
อืม
ก่อนคุณเบียดไปละเจ๊
จะไปเปลี่ยนทำไมแล้วอ่ะ
พ่อบ่ต้มปลา
ปากติดคอ
มาแล้วเด่น
อิหยัง
ไปไปซื้อปลาตลาดมันตบปะ
งัว ย่างมาให้พร้อมถามว่า
มาแล้วพ่อใหญ่ตัวหนึ่ง
ปลาพ่อบ่ว่าซั่น คันบ่พ่อย่างมาให้เลยแล้วนั่นน่ะ
โอ้
เบิ่งเปียงนั่น
มันว่าจังไดล่ะ พ่อบ่
มอด มอดนั่นน่ะ
หน้าด่างไอ้นภา
โอ้ได้มุกหลายเลยปะ
พ่อบอ
ผมยังไง
อิ่มกันบ่
เอาอีกหาจักบอ
เดี๋ยวไปจะว่าต้มก็ต้มโลด
เอาอีกบ่ เอาอีกบ่เด้
แต่ว่า ไอ้ไอ้บ่เป็นตาเปลี่ยนชื่อแต่ว่าคนผู้เป็นตาเปลี่ยนชื่อเด้
นี่นะครับ
อืมอ่ะ อิหยังก็อ้ายเปลี่ยนชื่อให้แม่งได้ก็
เปลี่ยนหลายเทื่อแล้ว
ผู้ใดก็เอิ้นว่าลิงลิงลิงเนาะอ้ายอ้ายว่าหยังก็บ่แม่นลิง
อืมเปลี่ยนไหม
ไก่ตี้ตัวนี้
อืม ใกล้ดีก็ได้
อืม
นี่ละรวมแดนอุดร
ฮะ
รวมแดนอุดร
ต่อยมวยเด้อ
เออ
นักร้องนี่แหละ
เออสายาโดมแดนอุดรเพราะว่าเพิ่นเป็นนักร้องเด้
โดมแดนอุดร
โดมแดนอุดรออกร้องเพลงเนาะ
ลองเด้อ เบิดบ่เบิดเบิ่งเอาครับ
ห้อง
จะเลื่อนอาหารคักได้เบิด
เอาปากในตีห้อง
แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บหมดเลย
แซ่บบ่แซ่บบ่เบิ่งเบิ่งกับเขาเบิดครับ
นี่นี่มีอยู่ในนี่
เขาหมดปกติ
เอาใส่กระติบเนี่ย
แต่ก่อนเพิ่นเคยบอกให้ฟังแน่อ้ายว่าแต่ก่อนเพิ่นเป็นพระเอก
ยอดนี่นี่กินกับก้อยนี่นี่
แซ่บบ่อยู่นี่
มันพูดได้ว่ากินเจ้าฟ้าตายนี่
โซดามากันนี่
หมอยอดเป็นน้ำ
นี่แหลมเป็นพระเอกอ่ะ
นี่มันของ
ตะกี้มีคนเบิ่งอยู่บ่พ่อ
โอ้ยตีสามตีสี่เห็นแต่หมานอนเฝ้ากองไฟเลย
เบิ่งโดมแดนอุดรเนี่ย
เออมันก็เลยตัดสินใจเศร้าเศร้า
มาหามาหาต้มปลากินเนาะบ่เนาะวันแฮเนาะ
บ่แม่นเขาบ่มีแนวเบิ่งบ่เนาะ
เออแต่ก่อนมันบ่ค่อยมีหมอลำมั้ง
เออคันเบิ่งเขามีหมอลำบ่แม่นเขาบ่มีแนวเบิ่งดิ
เออ
ที่แรกก็หลายเติมมันละคือสาวน้อยนี่ละ
แม่นว่าย่องเจ้าของหรือเปล่า
โอ้ยออกมาเห็นตั้งแต่หมาเฝ้ากองไฟเลยเว้ย
เว้ยย่องเจ้าของแล้วไอ้หมอดย่องเจ้าของแล้ว
ธรรมดาละ
อ่า
ยกหางธรรมดาละ
อืม
เก่งกันเลยวันนี้
เอ๊ะ
พอเราบัดนี้มีแฮงเด้อย่างออกมาหอดถนนใหญ่นี่มีแต่พูดญาติกันมาส่งเลย
คือจังว่าได้ยินข่าวว่าไอ้หมอดสิประสานเอายายจืดมาอยู่นำบ่
งานใหญ่ของหลวงพ่อมื้อนี้วันเกิดพ่อ
เว้ากันเล่นซื่อๆนะก็บ่แม่น
อืมโอ้ยถ้าได้สามคูณสามจวดท่านแล้ว
แต่ว่าก็อยากให้มาอยู่เด้เนาะ
สามเก่า
เท่ ไอ้นี่เด้เขาเอิ้นว่าหยังอ่ะสามหนุ่มสามมุมไหม
อันนี้แหลมทองกันสั่งบ่ครับ
บ่เขาเป็นแหลมทองกัน
แล้วมาจาน
พี่พี่อันนั้นก็พี่เท่งพี่มอสแล้วก็ซื้อหยังอีกคนหนึ่งวะ
น้อง
หนุ่มบ่สามหนุ่มสามมุมแหมซื้อหยังวะ
โดนเอา
โอ้ยจำซื้อบ่ได้อ่ะพี่น้องผู้ใดจำได้บอกมาแน่สามหนุ่มสามมุมแหม
ที่ใจเย็น
เท่งมอสแล้วก็อีหยังก็อันหนึ่งบ่นงบ่เนงบ่เนิงเนาะสามหนุ่มสามมุมนี่มาเท่งมัม
บ่ฮู้จัก
อันนั้นมันสามสาตัวนั้น อืม
มันสามมุม
กินแล้วกันนั่ง
ของไผเป็นของไผก็
คนก็สิตกพ่อฝนนะ
ต้มปลาฝนบ่มีแล้ว
โอ้แต่ได้มากกูกัน
พอดีเลยกิน
สามคนเนาะคือสิคักเนาะอ้ายเนาะ
เก็บ
คันมากก็ดีแหละ
สัมภาระได้บ่
เนาะ
แต่ว่าตอนนี้บ่รู้คือเหตุผลของจืนนั่นก็คือว่าสุขภาพหมอน่ะ
ครับ แม่นอยู่
ชวนหมอหมอสิว่าเนาะโอ้ยไอ้ มองไปกันบ่ได้แหมมันสุขภาพบ่ดีไหม
เออ
จังซี่นะ
เพราะว่าไปนำวงมันก็ยากอย่างว่าเพิ่นล่ะ
หมอสิว่าโอ้ยข่อยบ่ถนัดกินเหล้าจิว่า
อืม
กินเหล้าบ่ได้หัวหน้าเขาว่า
กินเหล้าไม่ได้ว่าหนาเขาจะรักกินเหล้าเลย
เออข่อยมันกินเหล้าเล่นมาอ้าย
บ่
เออข่อยมันกินเหล้าเล่นมาอ้ายกันบ่กินเหล้าข่อยเล่นบ่ออกไหม
จนนี้มึงบ่หมด
เมื่อนั้นขอไพ่มาล่วงเนี่ยเด้อ
ฮะ
ขอไพ่มาล่วงเนี่ย
ให้มาล่วงจากไผ
จาก เอฟ ซี เอฟ ที นี่ล่ะ
เอ้ย
หน้าเวทีเลย
ขอไฟมาล่วงเลย
อันอันนี้จิ้มไหมเนี่ย
ถ้าหมดก็พอได้เนี่ย
โอเคพ่อโอเค
สดเลยครับโอ้ย
เก็บของกัน
บ่ได้ยังเบิดแล้วซ่อมรถมาแล้วพ่อเอ้ยมื้อนี้
ได้กับปันกันเนี่ย
นี่
เกือบห้าพัน
แซ่บแท้ที่นี่เนี่ย
เสียแท้ครับ
เบิ่งกินเอาเบิ่งเอา
บ่ซ่อมก็บ่ได้แล่นน้ำหมู่
บ่บ่บ่ลงทุน
พ่อไอ้คำมอดเขามี story เด้พ่อมี story หยังเอา
โอ้ยสิมีหยังเนาะ
อ่า story พ่อมีหยังเอา
มีอยู่ต้มไข่น่ะ
story หยังนำเสนอเอาเอา
อ่ะ
story พ่อมีหยังนำเสนอเอา
พาพ่อตู้นี่แม่โอ้ย
ไม่ตกปลา
ตกปลาพารวย
ยังยังไงมอดนี่กว่าเขาจะมาอยู่สาวน้อยได้เขามี story ชีวิตเขาไหม
โอ้ย story อีหยัง
เอาพ่อมา
ตะกี้ก็พ่อละ
อ่าแหม่
เก็บได้กินแหไว้แล้ว
แต่ควบควบเพื่อกันเลยล่ะพอแหลมพอแหลม
อืมซุมือเนี่ย
เดี๋ยวนี้
<laughs>
เดี๋ยวบ่กูจะกลบไปเตะปากสบาดได้เลยปานบ่ฮู้จักกูแต่นอกกอดอวดเบิ่ง
เขาเบิ่งว่าแม่นยายแหลมบ่
เออ
ท่านได้ตัดสินใจ
เออ
ตะกี้โอ้ยแล่นใส่ควบควบ
บัดไปฮอดบ้านพุ่นบัดนี้ไปนั่ง เอ๊ะมันแม่นเราบ่เนาะ
เออ
ผู้หนึงข้างบ้านนั่นไปโอ้ยายแหลมเราเล่นดีแตะมื้อคืนยายแหลมดิว่าซั่น
อืม
ว้ายยังคือพ่อแหม
อืม
ไปคือพ่ออยู่บ้านมื้อนี้
เออ
ไปเลยมันลืมไปมาไล่
มาไล่เลยบ่ได้เนาะ
ผู้หน้าคือลิงติว่านะ
เออ
เอามาไล่ไปให้เรากันนะว่าซั่นมาแล้วเขาย้ายกองไปแล้วไปเล่นหม่อง
เขาใหญ่ห่านแล้วเนาะ
เอ้ยยายแหลมบ่ได้
ไป
บ่ก็คือพ่อ
ได้สดได้เด้สี่ร้อย
ก็ได้ย้อนไอ้ขมวดนั่นล่ะ
โอ้มันคือทหารญี่ปุ่นครับบัด
อืม
บ่เฮาบ่อารมณ์มาบ่ดีปานใดว่า
เออเมื่อคืนน่ะ
ตกไฟบริเวณ
เศร้าเอาดอกเราอารมณ์บ่ดี
นี่นี่เฮา
เตะปากคอยตายเลย
นี่นี่เฮานี่นี่อารมณ์บ่ดีแล้วนี่นี่เฮาวงแตกครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับพอกันคลิปหน้าครับอารมณ์บ่ดีแล้วยันถือเตะปากว่ะ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ